วันนี้นะครับ key หลักของเราเราจะมาเรียนรู้เรื่องการ communication กันนะครับอ่ะ communication เดี๋ยวอ่ะเปิดสไลด์ได้เลยครับอ่ะเชื่อว่าหลายคนจะน่าจะได้ทำทั้งสองอย่างเลยเนาะก็คือการ upskill แล้วก็การ reskill นะครับคือด้วย gap ของผู้เข้าสมัครเรียนนะอาจารย์เห็นว่ามีตั้งแต่อายุ สิบหก จนถึงอ่ะ ยี่สิบสี่ ปีนะก็ gap ตรงเนี้ยมันค่อนข้างกว้างนะฉะนั้นคิดว่าช่วงเนี้ยที่เราเรียนทำงานหรือว่าทำเนี่ยส่งโปรเจกต์ส่งอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยคือมันก็จะเจอความเข้มข้นของงานเนี่ยที่มันแตกต่างกัน นะครับก็วันนี้ถ้าเกิดว่าใครตามไม่ทันหรือไม่หรืออะไรยังไงเนี่ยสามารถยกมือถามอาจารย์ได้เลยเนาะอ่ะอาจารย์เดี๋ยวแนะนำตัวอีกทีนึงนะ อ่ามีอาจารย์คนแรกครับอ่ะอาจารย์มิกอาจารย์มิกอยู่ตรงไหนครับ อ่าอาจารย์มิกนะครับอ่า อาจารย์มิกแล้วก็อ่ามีอาจารย์พิษอ่าอาจารย์พิษอ่า นี่อาจารย์นะครับอ่าแล้วก็อาจารย์เจข้างหลังเนาะ นะครับแล้วก็อ่าอาจารย์เจมส์เนาะ นะฮะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยตามให้ทันนะครับวันนี้
อาจารย์บิ๊ก
เนาะแล้วแล้วก็อาจารย์บิ๊กด้วย
อาจารย์บิ๊กอย่าลืมอาจารย์บิ๊กนะครับ
อาจารย์บิ๊กตรงนู้น
ตัวใหญ่สุดเลย
อ่ะ นะนะฮะ โอเคทีนี้เนี่ย มีอีกอย่างหนึ่งที่อาจารย์อยากจะนี่นะชวนคุยนะก็คือว่า อ่า ตอนนี้มีใครรับงานจริงบ้างมีใครรับงานแบบว่า กับลูกค้าไหมทำงานส่งงานอะไรเงี้ยมีไหม มีใช่ไหม อ่ะเจอปัญหาอะไรบ้างครับเป็นปัญหาอะไรบ้างอ่ะลอง อ่ะเดี๋ยวแชร์ให้เพื่อนๆฟังหน่อยว่าเป็นยังไงครับตอนนี้
ครับก็ปัญหาในการทำงานส่วนใหญ่อยู่ที่ไอเดียเลย เพราะว่าการจะได้แต่ละคลิปมันจะต้องไอเดียเด็ดมาก ผมก็เลยใช้ เอ ไอ ในการช่วยคิดไอเดียได้มีประโยชน์หลากหลายมากเลยครับ แล้วก็เรื่องการประสานงานการวางแผนด้วย เอ ไอ ก็มีส่วนในการช่วยส่วนนี้ด้วยครับ
อ่ะโอเคครับ ทีนี้อ่ามีใครอีกไหมครับมีใครที่ทำงานจริงอยู่บ้างครับตอนนี้ อ่ะลองลองแชร์ให้ฟังหน่อยครับเป็นยังไงครับอ่ะขอไมค์นะ อ่าเพราะว่าผมเนี่ยก็ทำบริษัทโฆษณาเหมือนกันเนาะทำทำอ่ะหนังทำอะไรอย่างนี้เหมือนกันอ่ะ ไหนลองแชร์ครับเป็นไงบ้างตอนนี้
ส่วนผมส่วนใหญ่จะเป็นงานโฆษณาแล้วก็งานกราฟิกครับ ที่ผมได้รู้สึกก็คือการ communication กับลูกค้าที่อาจจะแบบอาจจะแก้ draft เยอะบ้าง อาจจะต้องคุยให้มันเข้ากัน อาจจะแบบ ประมาณนั้นอาจจะทำให้งานออกมาเร็วขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น
อืม
แล้วก็จิตใจก็จะรู้สึกโอเคขึ้นเมื่อทำงานกับลูกค้าต่อๆไปครับผม
อืมอ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะพูดเรื่องนี้อันนี้ขอขอแชร์ในฐานะเป็นแบบรุ่นพี่แล้วกันเนาะคือเดี๋ยวเล่าก่อนว่าอาจารย์เนี่ยเรียนเรียนฟิล์มมา แล้วก็เรียนอ่าเศรษฐศาสตร์ด้วยเรียนเรียนเรียนสองอันนะจริงๆไม่ได้ไม่ได้จบสองใบแต่ว่าคุณพ่อเนี่ยให้เรียนเศรษฐศาสตร์ก่อนพอพอสามปีอาจารย์ก็ซิ่วไปเรียนทำหนังเพราะชอบทำหนังนะแล้วก็ออกมารับงานอะไรอย่างเงี้ยแหละมา มันมีอย่างหนึ่งที่ที่อาจารย์คิดว่ามันเป็นสิ่งที่อ่า มันไม่ได้ถูกสอนในมหาวิทยาลัยนะ คือไอ้เรื่องเทคนิคการถ่ายทำการตัดต่อการความคิดสร้างสรรค์อะไรเงี้ยอาจารย์คิดว่าเราอะไรทำกันได้อยู่แล้ว แต่สิ่งหนึ่งเนี่ย พอเวลาออกไปทำงานจริงแล้วเนี่ยครับ เราจะเจอคนที่มา pitch งานกับเราเนี่ยทุกคนเนี่ยจะเก่งหมดเลยสังเกตไหม ไอเดียดีหมด ทุกทีมไอเดียดีหมด อ่ะทีนี้ทีนี้เวลาลูกค้าเขาเลือกเนี่ยเขาเลือกยังไงใช่ไหมหนึ่งเลยก็คือแน่นอนดูผลงานใช่ไหมครับอ่ะอย่างที่สองเลยเขาดูว่าอ่า หลักการคิดของเราเนี่ยเป็นยังไงนะแต่มันแต่เชื่อไหมมันไม่สำคัญเท่าข้อสาม คืออะไรรู้ไหมครับ ฮะราคาอืมราคาก็ด้วยนะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยอาจารย์เชื่อว่าอ่าส่วนมากถ้าเป็นงาน pitch นะงานใหญ่เนี่ยคือเขาจะ ดูคนที่เข้าใจโจทย์เขามากที่สุดนะครับ ช่วงแรกเนี่ยที่อาจารย์ทำงานนะพอเราแบบว่าไฟแรงอ่ะอ่ะมีประมาณสิบปีที่แล้วอาจารย์เคยไปไปเมืองคานด้วยทำหนังไปเมืองคาน นะเดินพรมแดงเมืองคานมากลับมาก็มีงานมีอะไรเต็มไปหมดเลยก็แบบว่า โอ้โหไงลูกค้านั่นนี่เอามามามา อันนี้ไม่ถูกใจไม่ทำอันนี้คุยไม่รู้เรื่องไม่เอา เราจะกูจะทำแบบนี้แบบนั้น สุดท้ายอะครับ งานโฆษณาหรือว่างาน commercial เนี่ยมันคืองานที่เราต้องไปดีไซน์ให้เขาอะ อืม ถามว่าเอาแล้วแบบนี้ถ้าเราถ้าเรามี signature เราเรามีตัวตนของเราเนี่ย เราจะใช้ยังไง ในเมื่อเราต้องไปดีไซน์ให้ลูกค้าครับ อ่า อาจารย์จะเพิ่มอีกนิดนึงก็คือว่าเราเนี่ยต้องเนี่ยฮะ อ่ะเราเนี่ยต้อง อ่า ฝึกวิธีการ communicate ให้ดีครับ ฝึก communicate ก็คือว่าอ่านใจลูกค้าครับอ่ะเขาอยากได้อะไรจริง ๆ เขาชอบอะไร เขาไม่ชอบอะไร อย่างที่บอกนะคุยคุยกับลูกค้าก่อนนะฮะก็คือ อ่านใจเขาก่อนไอ้ไอ้เราอยากทำอะไรยังไงเนี่ย เชื่อว่ามันมีในใจอยู่แล้วเนี่ยดูดูบีบปุ๊บในหัวเนี่ยคิดมาเป็นช็อตๆๆแล้วแต่เราต้องมีหลักการคิดให้ถูกว่า อ่าการที่เราจะนำเสนอไอเดียไปเนี่ยอ่ะมันมีวิธีหลักการคิดยังไงลูกค้าเขาไม่ได้ดูไอเดียอย่างเดียวเนาะเขาต้องการที่จะ ลงทุน เอาคลิปเอางานของเราไป เพื่อที่เขาจะเอาไปสร้างรายได้เพิ่มขึ้น อันนี้ตามหลัก ใช่ไหมนั้นเราก็ฝึกวิธีการ communication น้องๆที่ยังอายุยังน้อยแบบสิบห้าสิบหกอะไรอย่างเงี้ย ถ้าอยู่ในมหาวิทยาลัยนะ งานประกวดงานอะไรเนี่ยไปทำให้หมดเลย มีโอกาสมาทำให้หมด นะครับ ไปให้หมดไปลองทำให้หมดไปเจอไปลองทำงานเยอะๆเนาะเพราะว่า มันจะไม่เหมือนกันกับตอนที่เราทำงานส่งอาจารย์ เนาะเราจะได้ปรับตัวได้เวลาคุยกับลูกค้าเพราะลูกค้า <laughs> นะลูกค้า <laughs> โอเค อ่ะ ทีนี้อันนี้ก็เรื่อง up skill re skill นะครับ